โอ้ย
กบกบพี่กบกบพี่
กรอบกรอบกรอบ
ตุ้มตุ้มตุ้มปิ้วปิ้วปิ้ว
ตุ้มโอ้ย ตุ้ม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  เครื่องบินศัตรู
โอ้เอ๊ะ
กรอบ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 
ฟิวฟิว
เพลง
แสบตา
แววตุ้ม หลีกไป
ตุบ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 
ฟู ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มพร้อมนะพวก ชึกตุ้มตุ้มตุ้มเหี้ยแสบหูตุ้ม Battlefield 1 สมรภูมิรบพิฆาต
Xbox One.